แนะนำตัวกันหน่อยครับทั้งสองคน
ค่ะพี่เฟียนนะคะ
บีมค่ะ
จีจี้นะคะ
ชื่อน้ำค่ะ
เชอรี่ค่ะ
บีมค่ะ
มาในนามชื่อทีมว่าอะไรครับ
3 2
เอาใหม่เอาใหม่
ธิดาสองเซน
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ใช่
ลุย
เรื่องนี้มาจากอะไรครับ
ก็ 2 เซนเนี่ยก็คืออยู่เซนปิ่น
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เป็นวลีเด็ดติดปากแม่เฟียสไหนแม่โชว์สเต็ป
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ทั้งสองคนเมื่อวานอยากให้ทั้งสองคนแชร์สักเรื่องหนึ่งอยากให้แชร์กันหน่อยว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอารมณ์ลบสักอย่างไหมหงุดหงิดเซ็งอะไรก็ได้แชร์ให้ฟังหน่อยสักเรื่องหนึ่ง
แฟนของแฟนเก่าก็แท็กรูปการหวานแหวว
ทำโทรศัพท์ตกใต้ท้องรถค่ะ
ตอนที่คบกับกูทำไมไม่มี moment นี้แค่นั้นเองค่ะ
ตอนนั้นก็หงุดหงิดกับตัวเองว่าทำไมแบบไม่เก็บของให้มันดีๆก็เกิดอารมณ์ลบตั้งแต่ช่วงเช้า
มีปัญหานิดนึงเรื่องงานเนาะก็ลบมาประมาณ 3-4 วัน
ที่หงุดหงิดตัวเองก็คือจำวันที่ผิด
แต่เมื่อวานได้ clearing แหละก็โล่ง
งานมันก็เลยแบบปะทุแต่ว่าก็เสร็จทัน
เป็นแบบที่ผู้หญิงเป็นทุกเดือนทรมานมาก
คุยกับคนคนนึงพอเราทำแบบนี้เขาก็ไม่โอเคพอเราปรับมาทำแบบนี้ตามที่เขาบอกเขาก็ยังไม่โอเคก็เลยงงๆว่าแบบมันผิดที่เราหรือเขา
งั้นถามต่อนะครับจากเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนแชร์มาถ้าถามว่าข้อดีสักข้อหนึ่งจากเหตุการณ์ที่เจอคืออะไรคิดข้อดีสักหนึ่งข้อจากเหตุการณ์ที่สองคนเล่ามาให้หน่อย
รู้จักเขามากขึ้นได้เรียนรู้คน
ก็โสดสวยๆมีเงินใช้แค่นั้นแหละค่ะ
เราควรระมัดระวังมากกว่านี้อ่ะ
ไม่เข้าใจก็แค่พูด
เป็นข้อดีก็คือทำให้รู้ว่าวันเนี้ยวันที่ 23
มันไม่มีเลยถ้าถามว่าดีอย่างหนึ่งเหรอทุกคนเป็นห่วงค่ะ
เกมที่เราจะเล่นวันนี้เนาะเราอยากให้ทั้งสองคนรวมพลังกันนะฮะกติกาของเกมนะฮะเราจะมีโจทย์10หัวข้อคือแต่ละโจทย์อ่ะมันจะมีเวลาให้30วินาทีเห็นโจทย์ปุ๊บให้ทุกคนกดกระดิ่งตอบโจทย์ก็คือเราให้ทั้งสองคนอ่ะหาข้อดีจากเรื่องเนี่ยให้ได้มากที่สุด
ภายใน30วิ
ตอบได้หนึ่งงานก็จะเป็น1คะแนน
โอเค
มีอะไรจะขิงอีก2ทีมไหม
ทีมนี้มีแม่เฟียดนะคะหนูเข้าใจชีมิลูก
ระวังไว้ให้ดีนะคะอีก2ทีม
อ่อนๆอะ
ไม่อยากพูดเยอะอะเนาะก็รอดูละกัน
เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยนะครับข้อ1 3 2 1ตอบ
ฟังพอดแคสต์พี่โอมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมค่ะ
ได้ฟังพอดแคสต์พี่โอมพัฒนาตัวเองในเวลาว่าง
ซื้อพวงมาลัยค่ะได้ช่วยเหลือคน
ได้อยู่กับคนข้างๆค่ะรู้สึกดีเนาะได้อยู่กันนานๆโทรหาลูกค้าค่ะ
ๆแต่งหน้าค่ะ
เช็คโซเชียลต่างๆอัปเดตข่าวทันที
อ่านหนังสือบนรถค่ะ
ฟังเพลงค่ะมีความสุข
อะไรเดียวอะไรเดียวแม่ก่อนแม่ก่อน
เหยียบเบรกบ่อยๆได้พัฒนากล้ามเนื้อเท้าค่ะ
มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นค่ะเพื่อให้สมองเราไว
ได้เล่น TikTok ค่ะมีเวลาในการทำคอนเทนต์
มีเวลา list งานมากขึ้น ได้กินข้าวอะไรแบบนี้ซื้อนู่นซื้อนี่มากินอะไรแบบนี้
3 2 1เป็นนี่
รู้วิธีการเก็บเงินค่ะเราจะได้ไม่ใช้ฟุ่มเฟือย
ได้ขยันมากขึ้นเพราะว่าเราจะต้องปั๊มตังค์เพื่อใช้หนี้
รู้จักการอดออมมากขึ้น
เป็นประสบการณ์ให้เราค่ะจะได้ไม่เป็นหนี้ค่ะ
รู้จักวางแผนการใช้เงินค่ะ
ทำให้เรารู้สึก
คิดว่า
แล้วก็รู้ว่าจะต้องคืนเงินใครให้ตรงเวลาค่ะ
เขาเรียก active ในการทำงานมากกว่าเดิม
แล้วก็รู้ว่าถ้ามีคนมาเป็นหนี้เราเราจะจัดการยังไง
ทำให้เรารู้ว่าครั้งหน้าเราไม่ต้องเป็นหนี้เพราะเป็นหนี้แล้วเหนื่อย
รู้จักกินข้าวถูกค่ะ
ไม่ออกอ่ะอันนี้ข้อนี้ยากอ่ะ
รู้จักใช้ขนส่งสาธารณะ
2 1
ไม่เคยเป็นหนี้จังเลย
ลองเป็นไหมแม่
โอเคข้อต่อไปเลย3 2 1ตกงาน
มีเวลาค้นหาตัวเองค่ะ
มีเวลาเป็นของตัวเองเยอะค่ะ
มีเวลาได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นค่ะ
ได้อ่านหนังสือแล้วก็หา passion ใหม่ๆ
มีเวลาได้ไปเที่ยว
ฝึก skill ต่างๆที่เราขาดตกบกพร่องค่ะ
มีเวลาแก้ไขข้อบกพร่องว่าทำไมเราถึงตกงาน
ไปเรียนต่อค่ะเพิ่มพูนความรู้ให้ได้อัพเงินเดือนมากขึ้น
มีเวลาอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองค่ะ
เป็นประสบการณ์ค่ะตกงานจะได้รู้ว่ารอบหน้าตัวเองต้องเตรียมตัวยังไง
ได้นั่งทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูค่ะ
หาลู่ทางในอาชีพอื่นมากขึ้นเช่นขายออนไลน์
มีโอกาสได้เจองานใหม่ๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานใหม่ๆค่ะ
ได้นอนเยอะขึ้นค่ะ ช่วยใช้อันนี้เลย
ข้อต่อไป3 2 1ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ได้พักผ่อนมากขึ้นค่ะเพราะไม่ต้องอยู่ในโลกโซเชียล
อ่านหนังสือได้เห็นคนรอบข้างมากขึ้น
มีเวลาอ่านหนังสือ
ได้คุยแบบโดยไม่ผ่านแบบมือถือ
ไม่เสียสายตาค่ะ
มีเวลาอ่านหนังสือค่ะ
ไม่เปลืองตังค่าอินเทอร์เน็ตค่ะ
ไปปฏิบัติธรรมค่ะ
เฮ้ยทำไมมันเขาจดยากจังเลย ได้ออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
ไม่โดนบูลลี่ด้วยค่ะอยู่ไกล
โอเคข้อต่อไปครับ3 2 1แก่ตัวลง
แก่ลง
แก่ลงปลงกับชีวิตมากขึ้น
มีประสบการณ์มากขึ้น
ทำให้เรารู้จักคำว่าศัลยกรรมค่ะ
มีเวลาดูแลสุขภาพมากขึ้น
เงินเก็บมากขึ้น
ได้รู้จักเครื่องมือในการยกกระชับผิวหน้ามากขึ้นค่ะนอกจากการทาครีม
มีคนนับถือ
ทำให้เราได้รู้ว่าเราควรกินอาหารดีๆเพราะจะทำให้เราแก่ช้าค่ะ
โอเคหมดเวลา โอเคข้อต่อไป3 2 1การอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่ลำพัง
มีโอกาสที่จะพบคนใหม่
ๆได้ทบทวนตัวเอง
หา passion ใหม่ๆคิดว่าเราเปลี่ยนทรงผมใหม่ดีไหมอะไรอย่างนี้
แกะเลยอิสระ
ได้แหละแถไป
มีเวลาเป็นของตัวเองค่ะเราจะไปไหนก็ได้ไม่ต้องรอใครด้วย
มีเวลาพัฒนาตัวเองไม่ต้องสนใจคนรอบข้างอยากทำอะไรทำคนเดียวเลยนะคะ
ข้อต่อไป3 2 1การโดนดูถูก
มีแรงผลักดันเพื่อให้ตัวเองพัฒนาขึ้น
รู้ว่าเรามีข้อเสียตรงไหนค่ะ
ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น
รู้ว่าเราต้องพัฒนาเพิ่มตรงไหนค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะ
ได้คิดจริงๆว่าที่เขามาดูถูกเราอ่ะมันถูกหรือว่ามันผิด
ดูถูกถูกถูก
ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ต้องเป็นแบบเขาที่เขาดูถูกเรา
รู้ว่าฉันอะก็ไม่แย่ไปกว่าเธอเลยค่ะ
เราไม่ควรตัดสินคนอื่นค่ะ
หูคำตอบดีมากแม่
ยากอ่ะยาก
รู้ว่าเราเป็นนักสู้ขนาดไหนค่ะเมื่อคนมาดูหมิ่นเรา
ถูกค่ะน้องดีม
3 2 1การรอ
ฝึกความอดทน
ฝึกความอดทนคำเดียวกัน
เราจะรู้ว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยกับอีกคนนึงอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
รู้ว่าอะไรควรรอไม่ควรรอให้ความสำคัญงานมากขึ้น
มีเวลาทำอย่างอื่นได้มากขึ้นค่ะพี่ไม่ว่างพี่ก็ไปทำอย่างอื่นค่ะ
รู้ว่าเราเป็นคนอดทนค่ะ
น่าจะเจอสิ่งที่ดีมากกว่าแบบถ้าเราใจร้อนอ่ะการตัดสินใจเร็วมันก็ไม่ใช่เรื่องดี
แม่ยังคำตอบหมดแล้วอะ
โอเคหมดเวลาครับผม ข้อต่อไปร้องไห้3 2 1
ได้ระบายค่ะ
ระบายความรู้สึก
ฝึกขยายปอดค่ะ
รู้ว่าเรานั้นก็คือมีมุมอ่อนแอเหมือนกัน
ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ
ปล่อยความอัดอั้น
รู้ว่าคนรอบข้างเป็นห่วงเราค่ะ
มีคนที่เข้าใจเรา
สร้าง emotional ลบๆออกจากร่างกายด้วยน้ำตาออกไป
รู้ว่าอายไลเนอร์ของเราค่ะกันน้ำได้
แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกตาสะอาดขึ้นค่ะเหมือนล้างเราได้ล้างตาค่ะ
โอเคครับผมเวลาครับ
หนูไม่ได้ตอบเลย
ข้อต่อไป อันสุดท้ายครับ3 2 1ความเครียด
จัดการกับความเครียดได้ดีมากขึ้น
ความเครียด
เราจะได้รู้ว่าความเครียดนั้นน่ะเราจะ manage ยังไง
เครียดหรอทำให้เรารู้ว่าเราควรจะลดความเครียดยังไงจัดการปัญหายังไงค่ะ
ทำให้ได้คิดทบทวนตัวเองมากขึ้น
รู้ว่าสมมติเวลาเราเกิดความเครียดใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเราอะ
ควรไปหาใคร
ถูกต้อง
แก้ไขปัญหาครั้งหน้าได้ดีมากขึ้น
ทำให้เราเจอทางออก
เอาอีกต่อ
เครียดหรอเครียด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 
รู้จักการจัดลำดับความสำคัญ
สร้างภูมิคุ้มกันพัฒนาตัวเองให้เรารู้สึกปล่อยวาง
รู้จักเครียดบ้างก็ดี จะได้ไม่มีความสุขมากเกินไป
สองคือทำให้เราหาหนทางใหม่ๆค่ะ
เราควรไปหาพี่โอมค่ะ
กรรมการให้ไหมครับกรรมการให้ไหมครับ
เย้
โอเคหมดเวลาครับเย้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หนูไม่ได้ตอบเลย
ยากอ่ะ
ไปไวจังอะ
ถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้างคำถามมันยากขนาดไหนการหาข้อดีจากสิ่งเหล่านี้
เฮ้ยมันยากนะ
ยากอะคือจากปกติแล้วอะบางทีเรื่องบางเรื่องเช่นเราร้องไห้เราเครียดนู่นนี่นั่นอะเรากลับไปโทษมันว่ามันแย่แต่พอแบบมาเล่นเกมอันเนี้ยเราก็เอาในความแย่นั้นน่ะมันมีข้อดีอยู่นะ
เหมือนมันจะง่ายๆแค่แบบข้อ 4-5 ข้อแรกเนาะออกมาอ่ะ2อันนี้2หลังๆก็เริ่มแบบเฮ้ยมึงความคิดนี้อะทำอะ
สำหรับพี่นะอายุมากขึ้นอะคือการมองข้อดีเรื่องเล็กๆอะมันมีทุกที่เว้ยเราจะมองอย่างเงี้ยให้มันเป็นบวก
คือมันไม่มีแบบสคริปต์เตรียมตัวไงถ้าเราสคริปต์เตรียมตัวเราก็จะแบบสร้างคำมาได้แต่พอนี้เสร็จเรามันอยู่หน้ากล้องแล้วมันแข่งกับเวลา
ก็เราว่ามันก็ไม่ยากนะถ้าคิดเลยอ่ะบางอย่างมันอาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่าถ้าเอากลับไปนั่งคิดอ่ะไม่ยาก
เหมือนยกตัวอย่างการเป็นโสดอะคนมองว่าเอ้ยทำไมไม่มีคู่เป็นโสดมันเหงาใช่อาจจะเหงาแต่เราทำไมต้องไปให้คุณค่ากับมันเราต้องให้คุณค่าตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วข้อดีคนนั้นอ่ะมันทำให้เราแบบมี growth mindset มากขึ้นคือทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น
จริงๆคือ ใช่ชีวิตจริงไม่มีสคริปต์เราก็มองยิ้มอย่างเดียวอะยิ้มค่ะ
มอบมงค่ะ
ตอนนี้ ขอถามความรู้สึกอีกรอบหนึ่งคิดว่าจะชนะอีก2ทีมไหมครับตอนนี้
แน่นอนชนะแน่นอน แน่นอน
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ธิดาสองเซน
ใช่
ลุย
ผู้ชนะนะครับก็คือ
ขอบคุณมากค่ะ
ผู้ชนะก็คือ
ธิดาสองเซนครับ
อยาก recap หน่อยเริ่มจากผู้ชนะก่อนละกันทั้งสองคน recap หน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างการหาข้อดีจาก10เหตุการณ์
ก็เหมือนแบบได้นั่งหาข้อดีในเหตุการณ์ที่เรามันจะเป็นแบบเรื่องลบๆนิดนึงอ่ะก็ทำให้เรารู้มากขึ้นว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะทำตัวยังไงแล้วเราก็จะแบบปรับใช้ยังไงได้ดีมากขึ้นด้วย
ในบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลบแต่ว่าไม่ใช่ว่าเรื่องลบมันจะมีแต่ลบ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 ไปหมดมันก็มีข้อดีในตัวของมันเหมือนกันเราชอบคำนึงคือคำว่าเป็นหนี้พอนั่งคิดแล้วแบบว่าถ้าเราเป็นเจ้าหนี้เราก็คงจะสบายใจเนาะแต่ถ้าเราเป็นลูกหนี้เราคงจะอึดอัดได้มานั่งคิดเรื่องคำว่าเป็นหนี้มันก็หาข้อดีในคำว่าเป็นหนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้ชนะเลิศแต่ก็ชนะใจนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อเสียงจากทางบ้านดังอยู่เหมือนกันเนาะคือจริงๆอ่ะเราตอนนั้นอ่ะมันเป็น emotional ที่เราคิดแต่เรื่องแบบลบๆจริงๆแต่พอเรามาอยู่ที่ยังที่มันยังไม่ถึงจุดลบอ่ะมันกลับแบบมองหาข้อดีของมันได้อ่ะก็เลยคิดว่ามันมีข้อดีหลายอย่างที่เราคิดไม่ถึงแต่ถ้าเราสามารถนำเอาส่วนนี้ไปปรับใช้ที่เวลาเราเจอกับเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะหนูว่ามันโอเคทั้ง emotional แล้วก็ คนรอบตัวของเรา
จริงๆมันก็ได้ตกตะกอนเนาะว่าแบบในสถานการณ์บางทีนะสถานการณ์ที่เลวร้ายอ่ะอาจจะเป็นสถานการณ์อื่นก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในที่ให้ทำอ่ะเราก็อาจจะมองหามุมที่มันดีได้เหมือนกันค่ะประมาณนี้
คือตอนนั้นเรารู้สึกแค่เหมือนประมาณว่าตอนเราแบบยังอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะความคิดเรามันเร็วเนาะอารมณ์เรามันเร็วเราก็จะรู้สึกแบบว่าทำไมเป็นเราทำไมรถต้องติดทำไมนู่นนี่นั่นมากมายไปหมดแต่ลืมมองว่าในเหตุการณ์นั้นๆอ่ะอ้าวเราเวลาเรารถติดอ่ะเราทำอะไรอย่างอื่นได้มากกว่านั้นอีกอย่างเช่นหยิบหนังสือมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลาในเรื่องแย่ๆที่ทำให้มันแย่เข้าไปอีกอ่ะโดยที่ยังไม่ได้มองข้อดีอย่างเงี้ยแต่พอมามีกิจกรรมเนี้ยเราได้มองว่าอ๋อเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้มากกว่านั่งโทษเหตุการณ์ตรงนั้นค่ะ
สุดท้ายพี่ก็ไม่อยากพูดเยอะก็
ตบมือเลยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนมองว่าในข้อเสียก็มีข้อดีเยอะๆอะค่ะแบบเราไม่อยากให้มองแต่ข้อเสียข้อเสียซึ่งในข้อเสียนั้นมันมีข้อดีเยอะกว่าที่เราคิดว่ามันมีข้อเสียค่ะ
โอเคสวยมากตบมือหน่อยทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ที่ช่อง
LifeEnricher